เวลา
จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะแม่แม่ FC ค่ะ วันนี้น้องถุงเงินได้ทำบุญ
มานั่งลง
ใส่บาตรค่ะแม่แม่ค่ะ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆค่ะฝน
น้ำยังไม่ได้อาบเลย
<laughs> ตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ น้องถุงเงิน
เจ็บ น้ำมันจะได้ ไปนี่เนาะ หยุดเอา หยุด
จ้า น้องถุงเงินขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้กับ น้องถุงเงินด้วยนะคะ ดูนั่ง สวัสดีครับ น้องถุงเงินสวัสดีครับ วันนี้น้องถุงเงินตื่นเช้าเลยค่ะ ตื่นเช้ามาใส่บาตรค่ะ
ผู้ใดนำมาเขียนจังได
จ้าน้องถุงเงินใส่บาตรเสร็จก็จะพาไปอาบน้ำค่ะแม่แม่ค่ะ ไปทานน้ำค่ะ
ต้องใกล้เด้อ
อ่า
ญาติว่าญาติดอก บ่ได้ว่าหยังดอก ญาติผมว่าญาติดอก ไผเอาเขาไปใกล้ ไผเอาเขาไปหาสัญญาณเจ็บ
อาบน้ำค่ะแม่แม่ค่ะ อาบน้ำ โอ้ยทานน้ำอย่างอร่อยเลยค่ะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้น้องถุงเงินตื่นแต่เช้าเลยค่ะ
มันหนาวอาบไม่ได้ดอกมา
อากาศเย็นป้าไปบ้านดีกว่า
สวัสดีครับผม
จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ ให้แม่ๆได้รับชมค่ะ สำหรับคลิปน้องถุงเงินตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรค่ะแม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำไม่อาบเลย
วันนี้น้ำไม่อาบค่ะ อากาศครึ้มค่ะ เหมือนพายุจะเข้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม